วันนี้เนี่ยจะมาดูกันว่าเรามาทำอะไรกับกันสะบัดเขาเรียกว่า overhaul อันนี้เป็นส่งมาก็คือเกิน สอง ปีแล้วนะครับ แล้วมันก็มีการเกิดการรั่วซึม ทีนี้เนี่ยวิธีการ overhaul เนี่ยทาง MATRIS เนี่ยหรือว่าของเราที่เป็น Service Center เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเนี่ยเป็นคู่มือมาทั้งหมดเลย เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยชิ้นงานเนี่ยข้างในเนี่ยไม่ว่าจะเป็น O-ring หรือว่า part ต่างๆ เป็นพวก piston หรือว่าลูกสูบที่เป็นยาง เราเปลี่ยนทั้งหมด สิบเก้า ชิ้น มาดูกันว่าวิธีการทำเนี่ย ทำยังไงนะครับ ตอนนี้เรามีเครื่องเครื่องมือใหม่ เป็นสั่งจากอิตาลีโดยตรง เป็นเครื่องที่เอาไว้ไล่ฟองอากาศทำให้ในน้ำมันเนี่ยจะไม่มีฟองอากาศอยู่เลย แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ได้มาตรฐานที่สุดแล้วตอนนี้ เป็นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันว่าวิธีการใช้เครื่องนี้ใช้ยังไงแล้วมันดียังไง แล้วมาตรฐานยังไงทำไมที่นี่ถึงได้เป็น MATRIS Service Center ของเอเชีย ไม่ว่าจะเป็น มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ก็ต้องส่งมาทำที่นี่นะครับ คือเราก็ได้ทำการเปลี่ยน O-ring หมดแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยุ่งยากมาก แล้วก็ต้องได้รับการ training แล้วก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษจาก MATRIS เท่านั้น เพราะว่าการเอา O-ring ออกหรือเอา O-ring เข้าเนี่ย จะได้ไม่เป็นรอยหรือว่าฉีกขาดนะครับ ก็มีทั้ง สิบเก้า part ที่เราพยายามทำ overhaul ไปหรือรีวิวใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้เกิดการใช้งานได้เหมือนสภาพมือหนึ่งเลยทันทีอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการไล่น้ำมันกันนะครับ ตัวนี้เครื่องนะครับมาจาก อิตาลีเลยได้มาตรฐานมาก ไล่อากาศได้ทั้งโช้คหลัง แล้วก็กันสะบัด และโช้คหลังเนี่ยก็ไล่ได้เกือบทุกยี่ห้อเลยเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ที่หัวอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มไล่แล้วครับ ใส่น้ำมันเข้าไป แล้วก็ไล่อากาศนะครับ เครื่องนี้ทำเองออโต้ทุกอย่าง เพื่อความชัวร์นะ เช็คแป๊บหนึ่ง อ่าต้องอยู่ที่เบอร์หนึ่ง โอเคว่าแล้ว ทีนี้ก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันว่าตัวนี้ เมนู Shock bleeding เมนู จะใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับตรงนี้วิธีการตรงนี้เราก็รอไปเรื่อยๆ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งใช้มือทำหรือว่า manual เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่ใช้มือทำหรือไม่ auto เนี่ยมันก็จะมีความพลาดเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเราต้องไม่ให้มีความพลาดเกิดขึ้นเลยเวลาได้ overhaul หรือว่าซ่อมไปให้ลูกค้าแล้วเราเลยต้องมีเครื่องมือที่ดีที่สุดจริงๆนะครับตัวนี้ก็เพิ่งนำเข้ามาจากอิตาลีเราก็ได้มีการ train การใช้กันเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง อันนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เนี่ยการไล่อากาศทั้งหมดออกแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปด้วยแล้วเวลาจะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเสร็จก็จะมีสัญญาณเตือนออกมา ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ MATRIS เนี่ยสามารถสอบถามได้เลยแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ว่าไงของเรามันไม่ใช่แค่มีแค่กันสะบัดนะมีโช้คหลังด้วย service เราก็ service ได้ทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทุกกระบวนการเนี่ย มันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและเราก็เปลี่ยน O-ring ทุกตัวอุปกรณ์ทุกตัวเราไม่มีมาเปลี่ยนว่า สองสาม ตัว สี่ห้า ตัวแล้วราคาถูกกว่ามันไม่ได้มาตรฐานอันนี้ก็เคยคุยกับเมืองนอกเมืองนอกเขาก็ไม่ยอมบอกต้องเปลี่ยนทั้งหมดครับเพราะว่าอันนี้มันคือมาตรฐานของอิตาลีจริงๆเครื่องก็ auto ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงออกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาประกอบกับ มีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นตอนนี้ ตอนใส่ก็ต้องดูดีๆด้วยเดี๋ยวโอลิงขาด โอเค ทีนี้เราก็ ปิด ตอนนี้กำลังปิดถัง ไนโตรเจนนะครับ อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การเติม ไนโตรเจนเข้าไป MATRIS ก็จะมีค่า ของเขาอยู่แล้วว่าเท่าไหร่ นะครับ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้ก็ยังต้องมี O-ring อยู่นะครับในการปิด อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเราแกะออกมาแล้วต้องใส่น้ำยากันคลายนิดนึง อันนี้จะลอง โอเค อันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้แข็งมาก โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการ service เสร็จสิ้นโดยเรียบร้อยแล้วครับ ไว้เจอกันโช้คหลังอันต่อไป โอเคครับ ขอบคุณครับ